คนไปบนเน่ยไปอ้อนวอนไปขอเอาหัวหมูใบสีไปเอาละครลำไปแก้เอาลายต่อลายไปหรือว่าเชือดไก่เชือดเป็ดนะ,ะทำให้สัตว์ล้มตายบ้างเพื่อบูชาผู้เจ้าโต้ความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่านั้นว่ายังไงพระศาสดาบอกว่าถ้าการอ้อนวอนสำเร็จจริง ใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ทุกคนก็รวยหมดได้นะไม่ต้องมีอะไรเสื่อมเพราะทุกคนอ้อนวอนเป็นหมดนะ,ะเจออย่างนี้แล้วสมณพราหมณ์คนนั้นจะเถียงผู้เจ้ายังไงนี่เป็นการข่มขี่วาทะอันเป็นฆ่าศึกต่อพระอรหันต์โดยธรรมเห็นนะม ใช้คำพูดเราต้องฉลาดในการใช้คำพูดของพระาศาสดาไปอัตตาที่บายให้เขาเกิดความเข้าใจเพื่อเขาจะวางในสิ่งที่ผิดลงได้ถ้าเครื่องรางของขลังมันคุ้มครองได้จริงเนี่ยทำไมโจรมันมีพระเต็มคอมันโดนยิงตายอะ่ะ,อะพระราคาเป็นล้านทั้งน,นั้นเลยอยู่ในคอตายสนิท นะอมันอันนี้จังนะอืมเนี่ยนี่คือมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งในสี่แบบที่ผู้เจ้าบอกคิดว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลเกิดจากตนเองบันดาลเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุแล้วตกลงลดกรรมเกิดจากอะไรผู้เจ้าปฏิเสธสีอย่างสมณพราหมณ์เลยบอกว่า เราครูเจ้าคงจะไม่รู้จักกรรมละั้งเนี่ยครูเจ้าบอกเรารู้จักเรื่องกรรมพระองค์บอกว่ากรรมทั้งหลายเกิดจากผัสสะสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เราเกล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคําที่ไม่จริงสมณะพราหมณ์และผู้รู้ใดๆที่กล่าวตามจะไม่ปลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตําหนิไปด้วยนะ